ช่วง Bike Technic
เลือกใบไหนดีนะ อืม
เอาไปทำอะไรครับคุณเบล
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คือว่าวันนี้นะคะเบลอ่ะจะมาเลือกซื้อหมวกไปใส่กับ รถสปอร์ตของเบล
อ๋ออันนี้เลือกได้แล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ เนี่ยเบลชอบตรงที่ว่ามันมีที่บังแดดด้วย
อ๋อจริงๆแล้วนะครับคุณเบลเอ่อหมวกกันน็อกนะครับจะมีแบบหลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์นะครับอยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะไปใช้งานในรูปแบบไหนนะครับ
อ้าวแล้วอย่างนี้มันต้องดูที่ตรงไหนบ้างอะคะ
ครับอย่างใบนี้นะครับจะเป็น Just One นะครับ เจ สิบแปด ก็จะมีเป็นหมวกสไตล์เอ่อ Enduro นะครับหรือ เรียกอย่างว่าคือวิบากอ่าก็จะมีในส่วนของแก๊ปหน้านะครับที่ไว้ป้องกันเศษฝุ่นโคลนแล้วก็บังแดด
อืม อืม
แล้วก็จะมีช่วงหายใจด้านหน้าครับที่เปิดกว้างขึ้นเพื่อให้เราหายใจได้สะดวกขึ้นครับ
อืมแล้วอย่างนี้ถ้าเป็นแบบสปอร์ตต้องเป็นแบบใบนี้เหรอคะ
ถ้าแบบสปอร์ตจะเป็นแบบนี้ครับคุณเบลก็จะเป็นลักษณะหมวกของหมวกน็อกเต็มใบนะครับจะมีชิวหน้าแล้วก็
อืม อืม
มีการปิดปิดในทุกส่วนของ ของตัวหมวกนะครับเพื่อ
อืม
ป้องกันอ่าเขาเรียกว่า safety อ่าใช่ครับมีความ
ฝุ่น อ๋อ
safety ขึ้นมา
ฝุ่นป้องกันฝุ่นด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ใช่ครับผมแล้วก็พวกเศษยางเศษดินใช่ครับผมื
อ ม
แล้วก็ จะมีในเรื่องของสายรัดข้างที่เป็นแบบ Double D-ring ใช่ครับจะเป็นมาตรฐานที่
อืม
สูงสุดแล้วใช่
โอ้โหนอกจากสไตล์หมวกเนี่ยต้องดูอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ครับผมก็จะมีในเรื่องของน้ำหนักนะครับแล้วก็มาตรฐานความปลอดภัยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
อี ซี อี แล้วก็มาตรฐานความปลอดภัยประเทศไทยนะครับก็คือมอกนะครับผม ใช่ครับ
อ๋องั้นเบลขอถามนะคะหมวกใบนี้มีมอกไหมคะ
มีครับ
มี อี ซี อี ไหมคะ
มีครับ
มีให้เบลฟรีไหมคะ
อันนี้ไม่มีครับคุณเบล
โอ้โหไม่หลงกลเลยอ่ะแล้วที่นี่นอกจากหมวกกันน็อกแล้วจำหน่ายอะไรอีกอะคะ
ครับผมก็จะเป็นจำหน่ายในเรื่องของ Accessory นะครับเสื้อการ์ด Bearing Circular นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ Goggle ด้วยนะครับ
อืมมีเยอะแยะมากมายจริงๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เจมากๆเลยนะคะที่ให้ข้อมูลและขอขอบคุณ Two Power ที่เอื้อเฟื้อสถานที่พบกับเบลใหม่ในครั้งหน้าในช่วง Bike Technic สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ